อ้าว ได้เวลาฟังธรรม วันอุโบสถในพรรษา วันนี้ก็จะพูดไม่เยอะหรอกนิดหน่อย ก็จะพูดที่เราสวดหลังทำวัดเย็น เรียกว่าบท ติลักขณา ติคำนี้ก็แปลว่าสาม ลักขณา ลักขณาคำนี้ก็แปลว่าลักษณะ ลักษณะสาม นั่นก็คือ หนึ่งก็อนิจจัง สองก็ทุกขัง สามก็อนัตตา อ่า อนิจจังทุกขังอนัตตา เป็นธรรมธาตุที่มีลักษณะสามอย่างนี้เป็นสามัญลักษณะ เอ่อ พระพุทธเจ้าเคยตรัสเกี่ยวกับเรื่องธรรมนิยาม ในความหมายนั้นก็บอกว่า ธรรมธาตุนี้มีอยู่แล้ว พระพุทธเจ้าจะบังเกิดขึ้นก็ตาม หรือไม่บังเกิดขึ้นก็ตาม ธรรมธาตุนี้ก็มีอยู่แล้ว ตั้งอยู่แล้ว คือธรรมทิตตา คือความตั้งอยู่อย่างนั้น ธรรมนิยามตา คือความเป็นกฎตายตัวของธรรมชาติที่เป็นอยู่อย่างนั้น ว่า สัพเพสังขารานิจจา สัพเพสังขาราทุกขา สัพเพ ธัมมานัตตา แปลออกมาคือว่าสังขารทั้งปวง ไม่เที่ยง สังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา นี่คือติลักขณา ลักษณะสาม ที่นี่ ในข้อที่หนึ่งนั่นนะ สัพเพสังขารานิจจา สังขารทั้งปวงไม่เที่ยง คำว่าสังขาร คำคำนี้เนี่ย สังคำนี้ก็แปลว่า พร้อม กับ และก็ดี มันแปลอย่างนั้นนะ แปลว่าพร้อมก็ได้ แปลว่ากับก็ได้ แปลว่าดีก็ได้ สังคำนี้ ขระ ขระคำนั้นก็คือว่าปรุงแต่ง พอมาเชื่อมกันเข้าก็เรียกว่าปรุงแต่งพร้อม สังขารเนี่ย อันนี้เป็น ความหมาย ถ้าจะถามว่าแล้วสังขารเนี่ย ไอ้สิ่งที่มันไม่เที่ยงเนี่ย อยู่ที่ไหน มันก็อยู่ที่กายกับใจแหละที่เราสวดกันว่าสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น ถ้าจะโจ๊ะเข้ามาในชีวิตปัจจุบันนี่ก็ ที่เราคิดว่าเราเป็นคนนี่ เป็นพ่อเป็นแม่เป็นหญิงเป็นชาย เป็นคนมารักษาศีลอุโบสถ เป็นปู่ก็ได้เป็นย่าก็ได้เป็นพระก็ได้เป็นโยมก็ได้ ความคิดเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ย มันเป็นผลของสังขารที่เขาปรุงแต่งกันแล้ว แล้วก็ปรากฏออกมา จึงให้เราเนี่ยหมายมั่นเป็นนั่นเป็นนี่เป็นสมมุติบัญญัติ อดีตก็ได้ อนาคตก็ได้ เป็นผิดก็ได้เป็นถูกก็ได้เป็นเราก็ได้เป็นเขาก็ได้นะ มันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่บัญญัติว่าเป็นนั่นแหละ ที่เอาตัวหนังสือมาเขียนแล้วมันเขียนไปสะกดสระอาสระอีสระอือ เป็นความหมายเป็นภาษามามันเป็นทุกอย่าง แต่ว่าสิ่งที่มันเป็นทุกอย่างในแต่ละคนในแต่ละ จิตใจนั้นน่ะคือมันเป็นผลของสังขารที่เขาปรุงมาแล้วนะ นั่นแหละนั่นแหละคือกองสังขารแหละของเรานั่นแหละ นั่นแหละ อันนั้นแหละคือมันไม่เที่ยง คำว่าไม่เที่ยงก็คือ ปรากฏขึ้น มันปรากฏขึ้นมา มันไม่เที่ยงสังขารนะมันไม่เที่ยงมันปรากฏขึ้นมา แล้วมันก็แปรไป แล้วมันก็หายไป เมื่อตอนพระพุทธเจ้าแสดงต่อปัญจวัคคีย์ทั้งห้าในอนัตตลักขณสูตรซึ่งวันต่อไปอาจจะพาสวด หลายๆวันต่อไป สังขารทั้งปวงไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นธรรมดาควรหรือที่จะยึดมั่นว่านั่นเป็นเรานั่นเป็นของของเรานั่นเป็นตัวตนของเรา เนตังมะมะนั่นเป็นของของเรา เนโสหมัสมินั่นไม่เป็นเรานะเมโสอัตตาตินั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ชี้ให้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าดู ในขันธ์ห้าว่าอันนั้นมันไม่เที่ยงนะสังขารทั้งหมดอ่ะ เหมือนเราฟังอยู่นี่ก็ ที่เราได้ยินอยู่หรือคิดนึกตริตรองตามเนี่ย เป็นผลของสังขารที่มันแต่งแล้วนะ และสิ่งนั้นแหละที่เราน้อมมาใส่ตัวที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้นั่นน่ะคือไม่เที่ยง สิ่งนั้นน่ะมันมีอยู่นะ ถ้าใครเห็นสิ่งนี้ก็คือเห็น ลักษณะของเขาล่ะ แล้วก็เป็นกระแสแห่งการเข้าใจสัจธรรมตามที่เป็นจริง จะได้บรรลุธรรมเลยนะ แต่ทีนี้ ถ้าไม่เห็นล่ะ ถึงมันมีอยู่นี่เนี่ย ถึงรู้อยู่นี่ แต่ไม่เห็น อะไรปิดบังอยู่ พระพุทธเจ้าว่าสิ่งที่ปิดบังที่ทำให้เรามองไม่เห็นเนี่ย คือสันตติ สันตติ สันตติคำนี้คือการสืบต่อกันไป อ่า การสืบต่อกันไป ของจริงคือมันเกิดแล้วดับ เกิดแล้วดับ เกิดแล้วดับอย่างเงี้ย แต่เราเห็นมันเป็นอันเดียว เราไม่เห็นมันดับในระหว่าง ไอ้ตัวที่เราเห็นว่าเป็นอันเดียวนะ คือตัวที่มันปิดบังอยู่ คือสันตติการสืบต่อ อย่างนี้ จึงอุปมาบ่อยๆ เหมือนเสา ศาลาของเรานี้ เม็ดทรายเม็ดปูนมันเป็นล้านๆ เม็ดมาต่อกันมันถึงเห็น เป็นเสา แต่พอเรามองปุ๊บเนี่ย ปัญญาของเราที่มีหรือว่าสังขารมันแต่งออกมานั้นน่ะ มันจะเห็นว่าเป็นเสาเลยนะ อ่า อย่างนี้เป็นต้น มันแต่งออกมาอย่างนั้นนะ ที่จริงมันก็ไม่ใช่อันเดียว อ่า อย่างกรณีเส้นผมเราใช่ไหม ที่เคยพูดอยู่บ่อยๆ นับด้านสั้นนะ ไม่ใช่นับด้านยาวนะ มันมีอะตอมตั้งเป็นสิบล้านตัวนะ เออ ในอะตอม ใน ในอะตอมตัวหนึ่งหนึ่งเนี่ย ก็ มีโปรตอน มีนิวตรอน มีอิเล็กตรอน ซึ่งมันเป็นค่าที่ไม่คงที่ เออ นั่นแหละ ก็เกี่ยวเนื่องด้วยอนิจจังทั้งหมดเลย คือความไม่เที่ยง ไม่แน่นอน คือแปร ปรากฏแปร แปรไป ทีนี้ไอ้สิ่งที่เป็นสันตตินี่มันปิดบังอยู่ ถ้าเราจะเห็นเนี่ย เราก็ต้องเพิกตัวสันตตินี้ออกทั้งหมดเลย ไอ้คือการสืบต่อเนี่ย คำว่าเพิกนี่ก็ เราจะมองเห็นด้วยปัญญาที่เป็นสมาธิหรือ เป็นญาณเป็นอะไรก็แล้วแต่จะคิดอะ เห็นเกิดดับ เห็นเกิดเห็นดับ ถ้าเห็นเกิดเห็นดับ เห็นมันขาดออกจากกัน เห็นมันเป็นท่อนเป็นท่อน นั่นน่ะ ถึงจะการันตีได้ว่า เห็นอนิจจังคือต้องเห็นมันเกิดมันดับมันขาด ไม่เห็นมันเป็นอันเดียวกัน บางทีพระพุทธเจ้าก็อุปมาเหมือนกับ ฝนตกลงมาในท้องนา น้ำมันเจิ่งนองนะ พอฝนเม็ดฝนมันลงโป๊ะใส่น้ำที่มันเจิ่งนองเนี่ยมันก็ เป็นวงขึ้นมา แล้วมันก็แตกเปาะไป เม็ดใหม่ตกลงมาอีก จ้วบลงไปในน้ำที่มันนองอ่ะ มันก็เป็นวงปั้วขึ้นมา แล้วมันก็แตกเปาะไป นั่นแหละคืออันหนึ่งมันโผล่ขึ้นมาแล้วมันดับเดี๋ยวนี้เกิดเดี๋ยวนี้ดับเดี๋ยวนี้แต่มันต่อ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 กันไป ถ้าเห็นเป็นอันใครอันมันถึงจะจะเห็นนี่พูดถึง ระบบของสังขารให้ฟังว่าเป็นอย่างนั้น อ่า เห็นในภายใน เนี่ยถ้าเกิดเราเห็นเกิดเห็นดับการันตีได้ว่าเออ เห็น อนิจจัง ในสังขารนั่นแหละในสามัญลักษณะที่หนึ่งเป็นลักษณะที่หนึ่งคือมันมีลักษณะอย่างนั้น ในสังขารเนี่ย ถ้าเราคิดเอาเองนี่มันก็ไม่เห็น ถ้าเห็นคือเห็นลักษณะมัน คำว่าเห็นลักษณะมันนะการันตีได้ว่าเห็นมัน เห็นสังขาร แต่ถ้า ไม่เห็นเกิดไม่เห็นดับถือว่าไม่เห็นลักษณะ ถือว่า เป็นการเข้าใจเป็นความรู้เป็นความที่เราคิด หรือว่าเป็นความรู้ไม่ใช่การเห็น ถ้าเห็นนี่คือเห็นเกิดเห็นดับ เห็นในที่นี้หมายถึงเห็นด้วยภาวนาเห็นด้วยปัญญาเห็นด้วยกำลังสมาธิเห็นด้วยญาณอะไรก็ว่าไปแต่เป็นการเห็นในภายใน เป็นความรู้สัจธรรม จึงเรียกว่าเห็น ไม่ใช่อ่านแล้วรู้แล้วเหมาเอาแล้วคำนวณเอาอันนั้นก็เป็นปัญญาอยู่แต่ว่าเป็นระดับที่ ไม่ใช่เห็นสามัญลักษณะ หรือสัจธรรม อ่าเป็นการเข้าใจไป ก็ได้เหมือนกัน มีกำลังเหมือนกันในการตัดกระแสกิเลสแต่ก็ มันไม่ขาดเหมือนเห็นสัจธรรมตามที่เป็นจริงนี้ความหมายเป็นงั้น ถ้าสมมติเราเห็นอนิจจังปุ๊บหมายถึงเห็นสังขารเนี่ยเกิดมันดับเนี่ย มันเหมือนกับมันเห็นตัวที่สองเลยมันต่อกันไง คือเห็นทุกขัง คำว่าทุกขังคือ เป็นความหมายที่ทนอยู่สภาพเดิมของเขาไม่ได้ อันนี้เมื่อเกิดมาแล้วมันทนอยู่สภาพเดิมของเขาไม่ได้สิ่งนั้นน่ะ สิ่งที่เหมือนฟองน้ำนั่นน่ะที่แตกเปาะไปน่ะ อ่า ก็เอาอุปมาบ่อยๆเหมือนกันเหมือนระฆังใช่ไหม ค้อนอันหนึ่งระฆังอันหนึ่งหรือว่าอย่าง อ่า มอมรัดนะ มาตีระฆัง ค้อนอันหนึ่งระฆังอันหนึ่งค้องอันหนึ่งค้อนตีตุ่มแล้วก็ตุ้ย เสียงระฆังเสียงค้องก็ดังว้าวว้าวว้าวดับหายไปเลย ตุ้มครั้งสองก็หายไปเลย อ่าพอหมาสี่ตัวได้ยินมันก็หอนเสียงก็หายไปเลย จาก การเกิดตุ้มขึ้นแล้วก็ดัง จนเสียงมันหายไปนะนั่นแหละคือเป็นอาการของทุกขังเลยนะ คือเขาทนอยู่สภาพเดิมของเขาไม่ได้ อ่า อย่างนั้นนะ แต่ว่าทุกขังนี่ท่านบอกว่าสิ่งที่ปิดบังก็คืออิริยาบถอันนี้หมายถึงว่า โจ๊ะเข้ามาที่กายที่ใจของคนแล้ว คือเมื่อกี้นี่พูดถึงลักษณะของ สิ่งที่ ไม่มีใจครองคือพวกระฆังพวกค้อน แต่พอเข้ามาอยู่ในคนเนี่ย มีใจครองอย่างนี้ มีกายกับใจอย่างนี้ พอโจ๊ะเข้ามาที่กายที่ใจนี่แหละ มันก็แปลไปมันมันทนอยู่ไม่ได้เป็นโน่นเป็นนี่ ถ้าซอยเข้าไปที่ตาตาเกิดแล้วก็ดับนี่ มันไม่เห็นตลอดถ้าเกิดอยู่ที่หูมันได้ยินแล้วก็ดับ เกิดอยู่ที่ลิ้นก็รสมาแล้วก็ดับเกิดอยู่ที่กาย ลมบ้างคันบ้าง เจ็บขาบ้างนั่งนาน ใจคิดอารมณ์โน่นนี่นั่น มันก็แปรไปตลอด ระยะทุกขณะทุกขณะไปสิ่งเหล่านี้มันเกิดปรากฏหายไปหายไปหายไปเป็นระบบสังขารทั้งหมดเลย แล้วก็ทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้หายไปหายไป เออสิ่งเหล่านั้นน่ะ สังขารทั้งหมดเลย ทีนี้ ไอ้ที่เราคิดว่าเราเป็นโน่นเป็นนี่นี่คือมันเป็นผลของสังขารที่มันปรุงแล้ว แต่เราว่าเข้าไปหลงในความที่มันปรุงแล้วความที่มันเป็นแล้วแล้วว่า สิ่งนั้นเป็นจริง แต่ถ้าจริงก็จริงแบบสมมุตินะถ้าจริงแบบปรมัตถ์คือเห็นโจ๊ะเข้าไปในในภายในนั่นอีก สมมุติความคิดของเราเห็นเป็นอดีตอนาคตสั้นยาวผิดถูกหรือว่าพ่อแม่อะไรก็แล้วแต่เป็นความคิดนะความรู้ที่เรามีอยู่นั่นแหละชีวิตเรานั่นแหละ สมมุติมันเหมือนควันไฟอย่างเงี้ย ไอ้ตัวสังขารน่ะคือตัวตัวไฟนู่นนะ อ่า คือมันปรุงแต่งแล้วมันไหม้แล้วควันมันถึงออกมามันไหม้แล้ว อ่า จึงมันจึงไม่ใช่คนในสังขารเนี่ย มันไม่ใช่คนนะ มันอยู่ข้างในนะมันก็ปรุงแต่งไปตามเหตุตามปัจจัยของเขา ทีนี้ก็ส่งผลออกมาเป็นสมมุติบัญญัติ ที่เราอยู่กันทุกวันสื่อสารไปมาอย่างนี้ไม่ว่าจะคุยกันทางโทรศัพท์ถาม ท่านไปไหนวันนี้มีธุระอะไรโน่นนี่นั่น เป็นชีวิตของเราเหมือนควันไฟ แต่ลึกๆนั้นนะมันก็มีควันไฟนะมันมันมีเหตุมาจากไฟ มันไม่ได้เกิดลอยๆถ้าจะเรียกว่าระบบปฏิจจสมุปบาทก็ไม่ผิด มันเป็นอย่างนั้นนะแต่มันมีเหตุมาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นทุกขบวนการเป็นธรรมะก็ได้ แต่ท่านจะแสดงอย่างนี้ท่านจะว่าเป็นสังขาร อ่าคือมันเกิดขึ้นพร้อมปรุงแต่งขึ้นพร้อม โดยที่ไม่มีสิ่งสิ่งเดียวมันมีสิ่งอื่นด้วย มันถึงปรุงได้อย่างนี้ มีค้อนมีระฆังให้เห็นหยาบๆค้อนระฆังกระทบขึ้นมีเสียงขึ้นมา อ่า มีผู้หญิงผู้ชายมาแต่งงานกันมีลูกขึ้นมา อย่างนี้มันจะเป็นลักษณะนี้ทีนี้เราจะมองมุมไหนแง่ไหน ในระบบ ทั้งหมดนี่คือมันเป็นแบบนี้ มันไม่เป็นโดยประการอื่นมันเป็นแบบนี้ จะมองไปจุดไหนก็ตาม ที่เราก็ตามนอกตัวเราก็ตามอดีตก็ตามอนาคตก็ตาม นะพระพุทธเจ้ายังตรัสว่า รูปในอดีตก็ตามรูปในอนาคตก็ตามรูปในปัจจุบันก็ตามเป็นอนิจจังทุกขังอะไรอนัตตา เวทนาในอดีตก็ตามเวทนาอนาคตก็ตามเวทนาใน ปัจจุบันก็ตามเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา นี่ ก็เลยถ้ามันถ้าเราเห็น อนิจจังในกองสังขารนี่แล้วก็เห็นทุกขังโดยคือความแปรปรวนไปทนสภาพเดิมไม่ได้ เห็นว่าถ้าอะไรปิดบังทุกขังเนี่ยคืออิริยาบถอิริยาบถคือการเปลี่ยนเรานั่งนานเนี่ย มันเจ็บขาแล้วก็ขยับนี่คือการเปลี่ยนมันก็หายไป อย่างนี้มันก็เลยเหมือนกับมันหลบไปหลบไปพอเราเปลี่ยนมันหลบพอเราเปลี่ยนมันหลบ อย่างนี้ อ่า แต่ว่าข้อสังเกตอีกอันหนึ่งก็ เวลาข้อที่สามนี่สามัญข้อที่สามพระพุทธเจ้าว่า สัพเพธัมมาอนัตตาธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตานี่ไม่พูดสังขารนั่นนะสองข้อแล้วยังสังขารอยู่นะ สังขารทั้งปวงไม่เที่ยงสังขารเป็นทั้งปวงเป็นทุกข์แต่พอมาถึงธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา มันก็เนื่องกันมา เพราะว่าอนัตตานี่ก็ เป็นสิ่งที่ มันอยู่ไม่อยู่ในอำนาจที่เราจะ control ของเขาได้ ที่เราคิดว่าเรา control ได้มันก็เป็นการปรุงแต่งของสังขารเหมือนกันนะ อย่างกรณีว่า ทหาร ไปฝึก อ่า ครูฝึกบอกว่าเอาให้ยกมือพร้อมกันก็ยกขึ้นมาเหมือนตัวเอง control ได้ control มือตัวเองได้ บังคับมือตัวเองได้บัญชามือตัวเองได้ให้ยก แท้จริงก็เป็นระบบนี้ทั้งหมดเลย คือพอเสียงเข้ามาปะทะที่หูมีความคิดขึ้นมา ว่าเป็นนั่นเป็นนี่ให้ยกก็คือยกขึ้น ถามว่าขบวนการทั้งหมดนั้นน่ะ ถ้าคนทั่วไปรู้ตัวไหมไม่รู้เป็นความเกิดแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา แต่ว่าไม่มีการรู้การเห็นถ้าไม่ใช่พระอริยะเจ้าไม่รู้ไม่เห็นเกิดดับไปเฉยๆนี่ ธรรมดาเนี่ย ผ่านไปเฉยๆนี่เหมือนวันทั้งวันเนี่ยถ้าเราไม่กำหนดดูลมหายใจเนี่ยมันดับไปเฉยๆหายไปเฉยๆเลย เป็นชีวิตหลับไหลก็ได้ เป็นขบวนการที่ มันก็คือสังขารนั่นแหละ อ่าเป็นทุกข์ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ทีนี้สมมุติว่าอนัตตาเนี่ย เราจะพิจารณาพิจารณาแบบไหนอนัตตา ท่านบอกว่าถ้าจะพิจารณาอนัตตานี่ก็ สิ่งที่ปิดบังอนัตตาเนี่ย คือคณะสัญญา คณะคณะคำนี้คือเป็นก้อนความเป็นก้อนเป็นกลุ่มเป็นก้อน สัญญาคำนี้คือหมายมั่นความหมายมั่นจำได้หมายรู้ แปลรวมกันก็คือว่าจะความ จำได้หมายรู้ว่ามันเป็นกลุ่มเป็นก้อน คณะสัญญาตัวนี้ปิดบัง มันมีอยู่ในใจเราเนี่ย ในใจเรานี่สำคัญว่ามันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นสั้นเป็นยาวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป็นกลม เป็นสูงเป็นต่ำเป็นดำเป็นขาว อันนี้คือคือคณะสัญญาทั้งนั้นเลยที่มันมีอยู่ในใจเรานี่ ไอ้ตัวนี้มันปิดบังเพราะมันมันเป็นสมมุติที่เป็นม่านที่พระอริยเจ้าหรือผู้ที่มีญาณมีอะไรมันทะลวงมันไปแล้ว ตัวนี้เป็นม่านกั้น อ่าอันนี้เขาทะลวงได้อย่างพวกเราทะลวงได้ทุกคนถ้าเข้าไปสู่ จุดที่เรียกว่า เป็นวิปัสสนา แจ้งรู้แจ้งมันทะลวงตัวนี้ได้นะทุกคนทำได้หมด เหมือนสวดเมื่อวานนี่แหละ พาพระสวด บทสติปัฏฐานสี่รับรองไว้เจ็ดปีจนถึงเจ็ดวันนะคุณสามารถทำได้ ถ้าทำต่อเนื่อง จริงจัง ด้วย นี่ ทีนี้ข้อที่หนึ่งที่ว่าถ้าเราจะพิจารณา อนัตตา มันมีห้าข้อนะที่ท่านกำหนดไว้ ตามตำรานะหนึ่งด้วยไม่อยู่ในอำนาจสองด้วยแย้งต่ออัตตา สามด้วยความเป็นสภาพหาเจ้าของไม่ได้ สี่โดยความเป็นสภาพตามเหตุตามปัจจัยห้าโดยความเป็นสภาพศูนย์ ข้อที่หนึ่งที่ว่า ด้วยไม่อยู่ในอำนาจ คือเราไม่อยู่ในอำนาจที่จะบังคับบัญชาไม่ได้เลย พูดง่ายๆคือว่าชีวิตนั่นเนี่ยเราอยากจะอยู่ห้าร้อยปีเนี่ยมันไม่ได้ ถึงคราวมันก็ต้องเสียชีวิตด้วยเหตุปัจจัยบางอย่าง นี่คือบังคับบัญชาไม่ได้ ทุกอย่างเป็นอย่างนั้นหมดจะเป็นรูปธรรมนามธรรมจะสั้นจะยาวก็เป็นอย่างนี้หมดคือไม่อยู่ในอำนาจที่จะคอนโทรล เขาให้อยู่ เรามีแต่ประคับประคองแล้วก็รักษามัน ไว้ให้นานที่สุดเท่านั้นแหละ ข้อหนึ่งนะเนี่ยเรื่องอยู่ในอำนาจพิจารณาอย่างนี้ สอง ด้วยแย้งต่ออัตตา คำว่าอัตตาคือตัวตนไม่แตกสลาย แต่เรามองไปมีอะไรบ้างที่ไม่แตกสลาย รอบๆข้างเราตามชีวิตเราทุกอย่างแปรเปลี่ยนแตกสลายไปตลอดเวลา หนังสือมันก็ขาดไปไม้สักวันมันก็ขาดไปที่เรานั่งสักวันมันก็ขาดไปอาสนะ ศาลงศาลาปวกกินบ้างอะไรบ้างจะมีชีวิตยืนยาวจนกระทั่งว่าที่ตาที่หูที่จมูกของเราเนี่ยเกิดดับไปเลยแตกสลายปั้วๆไปตลอดเวลา นะข้อที่สอง ด้วยแย้งต่ออัตตาคือมันแย้งกันคือถ้าอัตตาแล้วมันคงทนถาวรมันไม่แตก นะ ข้อที่สาม ด้วยความเป็นสภาพหาเจ้าของไม่ได้ ใครเป็นเจ้าของอะไร เออเราเป็นเจ้าของอะไรอะไรเป็นเจ้าของเรา ร่างกายจิตใจ อาการสามสิบสองใครเป็นเจ้าของ ถ้ามองแบบ รูปธรรมก็ ค้อน กับระฆัง กับเสียงระฆังค้อนเป็นเจ้าของเสียงระฆังหรือเปล่า ระฆังเป็นเจ้าของค้อนหรือเปล่าหรือว่าเสียงระฆังเป็นเจ้าของ ระฆัง ค้อน อย่างนี้ คือไม่มีใครเป็นเจ้าของอะไรอะไรกับอะไรทั้งใหม่ทั้งหมด มีแต่อาศัยกันตามเหตุตามปัจจัยแล้วก็ปรากฏแล้วก็เสื่อมแล้วก็ดับ ทุกขณะทุกเรื่องทุกอย่าง อย่างนี้พิจารณาเห็น นี่ข้อที่สาม ด้วยความเป็นสภาพ หาเจ้าของไม่ได้คือไม่มีใครเป็นเจ้าของ ในข้อที่สี่ด้วยความเป็นสภาพตามเหตุตามปัจจัย ทุกอย่างเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยมีเหตุก็เกิดขึ้น เราจะมองแบบค้อนก็ได้มองแบบปฏิจจสมุปบาทก็ได้เพราะมีสิ่งนี้สิ่งนี้ เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้ก็เกิดขึ้นพอมีพ่อมีแม่พ่อแม่อยู่กันมีลูกขึ้นมา อย่างนี้พอมีค้อนพอมีระฆังระฆังกระทบเสียงเกิดขึ้นมา อย่างนี้เป็นต้นเป็นระบบเดียวกันทั้งหมดเลย ด้วยเกิดด้วยเหตุปัจจัย แล้วก็ข้อที่ห้าข้อสุดท้ายเรื่องความเป็นสภาพศูนย์ คำว่าสภาพศูนย์ในที่นี้คือ คือมันมีแล้วหายไป มันไม่ตั้งอยู่ เรียกว่าศูนย์ คือมันไม่ตั้งอยู่ มันหายไป เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นี่ ไม่ว่าจะเป็นสังขารทั้งปวงนี่ ถ้าเรามองแบบสังขารที่มันเกิดมันดับ มันจึงเป็นลักษณะคืออนิจจังทุกขังอนัตตา พอมองเป็นธรรมมันก็เป็นอนัตตา คำว่าอนัตตาก็อย่างที่บอกมาแล้ว มันไม่อยู่ในอำนาจที่เราจะคอนโทรลของเขาได้ เพราะฉะนั้นเขาก็เกิดก็ดับไปตามเหตุตามปัจจัย แต่ว่าตราบใดที่มันยังไม่เป็นธรรมเนี่ย มันเป็นสังขารอยู่เนี่ย มันก็มีความมีความเป็นอยู่ ที่เราเป็นอยู่นี่ มัน มันเป็นสังขารอยู่เนี่ย มันปรุงมันแต่งอยู่ แล้วมันก็มีผลของการปรุงการแต่งนะ คือสมมุติบัญญัตินี่แหละ เป็นภาษาเป็นความหมายนะ คือมันมีผลอยู่ เพราะว่ามันยังปรุงยังแต่งอยู่ แต่ว่าถ้าทะลวงตัวสังขารนี้เข้าไป ถึง หัวข้อที่ว่าได้เห็นธรรมอย่างเงี้ย สิ่งทั้งปวงมันก็จะกลายเป็นธรรม อ่า พอกลายเป็นธรรมแล้วมันก็จะเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดธรรมดา ดับธรรมดา เหมือนโกณฑัญญะได้เห็น หรือเหมือนทีฆนาคะได้เห็น และสิ่งเหล่านี้มันก็มีอยู่ ก็เกิด ดับไปตามวาระตามเหตุตามปัจจัยอย่างนั้นนะ สิ่งทั้งปวงนี่แหละคือ คือธรรม ที่พระพุทธเจ้า พระองค์ใดจะมาบังเกิดขึ้นในโลกก็ตาม ก็มารู้อันนี้ มาตรัสรู้อันนี้ สอนก็สอนอันนี้ พระพุทธเจ้าองค์ไหนก็รู้อันนี้ สอนอันนี้ นี่คือสัจจะ นี่คือความจริง จะไม่มีพระพุทธเจ้าเขาก็เป็นอยู่อย่างนี้ เป็นธรรมชาติที่เป็นอยู่อย่างนี้ นี่ เนี่ยพระพุทธเจ้าก็สอนอันนี้ พระปัจเจกพระพุทธเจ้าตรัสรู้ตรัสรู้อันนี้ องค์ไหนก็รู้อันนี้ เพราะตัวนี้มันเป็นสัจธรรมที่มันมีอยู่อย่างนี้ไง มันไม่เป็นโดยประการอื่น แล้วก็ ทั้งรูปธรรมนามธรรมนี่ก็เขาก็มีลักษณะเดียวกัน ถ้าเป็นลักษณะแล้วคือไม่เกินสามัญลักษณะนี้ คือสามลักษณะนี้ คืออนิจจังทุกขังอนัตตา นะ เป็นลักษณะสาม เป็นสามัญลักษณะ ในบทพระธรรมเราจึงได้สวดว่า สัพเพสังขารานิจจา ปิยถาปัญญายะปัสสติ เมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่า เห็นด้วยปัญญานะ เห็นด้วยปัญญาว่า สังขารทั้งปวงไม่เที่ยง สังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา เมื่อนั้นย่อมเบื่อหน่าย ในสิ่งที่ตนทุกข์ในสิ่งที่ตนหลงนั่นแหละเป็นทางแห่งพระนิพพานอันเป็นธรรมหมดจด เข้าสู่กระแสเห็นทางพระนิพพาน แม้พระพุทธองค์ก็ได้ใช้ ทางนี้เหมือนกันที่เข้าไปเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งก็ จะเรียกว่าสติปัฏฐานสี่ก็ได้มรรคมีองค์แปดก็ได้ ถ้ามองในแง่สติปัฏฐานสี่ นี่ก็ พระพุทธองค์เคยตรัสว่า บุคคลใดก็ตามถ้าทำสติปัฏฐานสี่ให้บริบูรณ์แล้ว สมปัฏฐานสี่บริบูรณ์อิทธิบาทสี่บริบูรณ์ พละห้าบริบูรณ์อินทรีย์ห้าบริบูรณ์โพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์ถ้าโพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์มรรคมีองค์แปดก็บริบูรณ์มันเป็นธรรมเนื่องเดียวกัน รวมแล้วก็เป็นธรรม โพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการเป็นเครื่องเป็นธรรมเป็นเครื่องตรัสรู้ นี่แล้วก็วนไปวนมาอยู่ในนี้แหละ พอเราพูดถึงธรรมะแสดงธรรมะมันก็วนอยู่นี้ไปไปมามา อ่าแล้วก็ส่องไปในธรรมพิจารณาไป ปฏิบัติไป เป็นข้อธรรม ที่เหมือนกับเราศึกษาให้มันมีอยู่ในใจได้ยินได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้วก็เจาะเข้าไปสู่กระแส สัจธรรมตามที่เป็นจริงนั่นแหละ จึงฝากไว้ให้พิจารณานะวันนี้นะเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาพูดสั้นๆหรือเรื่องสามัญลักษณะหรือเรื่องติลักขณา ก็สามสิบพอดีขออนุโมทนาสาธุฝากไว้ให้พิจารณา ในธรรมวันนี้วันอุโบสถก็ดังกล่าวมาแล้วนะ เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาสังขารทั้งปวง ธรรมทั้งปวงก็เป็นอนัตตา ก็ขอความสุขสวัสดีจงมีกับผู้ฟัง ทุกท่าน